สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับพี่โนดีนะคะ
เจ้าตลาดไปไหน
มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เรามาอยู่กับการ์ตูนเรื่องเพื่อนไม่น่าคบนะคะ
ซื้อหยังมากิน
ก็ ไปดูกันเลยเนาะอาจจะยาวนิดนึงนะ ให้มันชัดขึ้นหน่อย ไปดูกัน
คนพัฒนา
ยาย่า กับมากกี้พวกเธอทั้งสองเป็นแฝดกัน และมีเรื่องอะไรก็ทั้งสองคนก็จะเมากันเสมอ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มากกี้ เมื่อวานเธอไม่ได้มาใช่ไหมวันการบ้าน วิทยาศาสตร์เมื่อวานนี้ยากมากเลยนะจริงเหรอเธอช่วยสอนฉันหน่อยสิกี่หน้าหรออ๋อ5หน้าอาจจะยากนิดนึงฉันก็ทน ทำไปงั้นๆแหละนะ โอเคงั้นกลับไปนี่เธอสอนฉันหน่อยนะ ได้จ้า ขอบคุณมากนะ ระหว่างนั้น นี่นี่นี่พวกเธอรู้กันหรือยังว่าคุณครูอ่ะพรุ่งนี้ อ่ะคุณครูจะจัดงาน ราตรีนะพวกเธออ่ะไปเตรียมตัวกันเถอะ เอ๊ะงานราตรีเหรอ นี่จริงเหรอยาย่า น่าจะนะมากกี้ แล้วนี่ คิม เธอไปฟังความจากใครมาก็คุณครูนะสิฝากบอกฉันมาฝากบอกเธอเอ้ย บอกฉันมาฝากบอกเธออ๋ออย่างนี้นี่เอง งั้นพวกเธอไปเตรียมตัวกันนะจ้าขอบคุณมากนะคิมจ้าฉันไปก่อนนะ อันนี้งั้นมากกี้ เธอกลับก่อนเลยนะ ฉันน่ะต้องอยู่ซ้อมงานราตรีก่อน อ๋อจ้าได้เลย แล้วกลับไปเนี่ยแม่เตรียมขนมไว้เยอะมากเลยนะเหลือไว้ให้ฉันด้วยจ้าจ้าจ้าได้เลย